Good morning everyone. สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ มามาค่ะ มาทานข้าวเช้าอาหารเช้านำกันค่ะมื้อนี้ก็มีเมนูนี่ค่ะ ผัดผักรวมค่ะ สลัดค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของคุณสามีค่ะ ขนมปัง แล้วก็สลัดค่ะ มามาค่ะ เมื่อวานไปทำธุระมาค่ะ พากันเมื่อยกลับมาก็พากันนอน เช้านี้ตื่นสาย ตื่นเก้า ตื่น ตื่นเกือบเก้าโมงค่ะ ได้ลงมา มาทานอันข้าวเช้ากันค่ะ แล้วมื้อนี้ก็หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วก็สิ สิไปทำธุระต่อค่ะ เมื่อวานนี้พากันขับ ไปเบิ่งไปหา อ่า ไปหาเบิ่งบ้านกันค่ะ ไปเบิ่งบ้านนัด นัดโครงการไว้เนาะ นัด นัดเจ้าหน้าที่พนักงานเขาไว้ก็ไปเบิ่ง ไปเบิ่งบ้านกัน มื้อนี้ก็สิไปเบิ่งอีกค่ะ ไปหาตระเวนเลาะเบิ่งว่าหม้องใด เพราะว่าเราก็บ่แม่นคนพื้นที่เนาะค่ะเนาะ เราก็บ่รู้ว่าหม้องใดน้ำท่วมรึบ่ท่วมค่ะ ต้องไปเบิ่ง ขับไปดีดีแล้วก็เมื่อวานนี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ ช่วงตอน ตอนสิกลับเข้ามาโรงแรมเนาะ อีกแค่ห้านาที บ่ถึงบ่พอห้านาทีแหมค่ะ อีกเลี้ยวเดียวก็สิฮอด อ่า หม้องพักโรงแรมค่ะ ตรงสี่แยกไฟแดงพอดีเนาะ ก็สิอีกเลี้ยวหนึ่งก็โค้งหนึ่งก็สิเป็นทางเข้าโรงแรม ดันเกิดอุบัติเหตุ อั่น แม่หญิง แม่ แม่หญิงกับทอมขับรถมาชน ขับรถมาชน มาชนตูดรถเจ้าของแหม โอ๊ะ เสียเวลา เสียเวลาไปเกือบครึ่งชั่วโมงกว่าสิประกงประกันเรียกประกันมาคงมาคุย แต่ แต่ แต่ว่าดีแน่ อั่น รถ รถเราสูงบ่เป็นหยังหลายเนาะ ก็เป็นแค่พวก อ่า เป็นล้อแม็ก แล้วก็เป็นกันชน แล้วก็ เอ่อ ลงล้อนิดนิดหน่อยหน่อยพู้นล่ะค่ะ กลับ กลับกรุงเทพจั่งสิ สิเอาเข้าเคลมศูนย์ ก็เลยว่า อั่น เฮงเฮงมหาเฮง เดี๋ยวสิซื้อเลข เลข เลข อั่น เลขรถ ขอให้เช้านี้เป็นเช้าที่ดีของพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ เป็นวันดีๆสำหรับทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะ ที่เขามาติดตามอ่ากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะที่เขามาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ แต่ก็ได้จากกำอ่าแรงแรงบันดาลใจกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนพวกอ่าพี่ๆน้องๆหลายขอบคุณเด้อค่ะ เป็นสีบ่ค่อยหิวค่ะบ่ค่อยหิวข้าวแหมมื้อนี้ เมื่อวานก็คือกันเมื่อวานก็บ่ค่อยหิวเบิ่งจั่งใดบุ กินผักก็ได้เนาะ Thank you.
Welcome.
เข้ากันดีดีค่ะชีสกับโบโลน่าอืม This one today is uh, different from yesterday. This
Tuna bean, tuna.
อ๋อ tuna สามีกินสลัด วันนี้บรรยากาศดีดีค่ะ อันแดดดีดีค่ะ เป็นตาเป็นตาละอันลงเล่นสระว่ายน้ำค่ะ แต่ก็บ่มีเวลาเนาะเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอั่นตั้งใจอยากมาหาบ้านกันก่อนค่ะ อยากมาทำธุระให้เสร็จก่อน เพราะว่าเดี๋ยว อีก อีกสี่ห้ามื้อคุณสามีก็สิกลับแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าบ่มาเบิ่งช่วงนี้ก็สิมาผู้เดียวก็สิบ่มีหมู่มาอีกล่ะค่ะย้าน เรื่องของเรื่อง อั่น ถ้ามาจั่งซี้เราต้องต้องมีหมู่มาเนาะ เพราะว่ามันเป็นที่ว่าอยากให้มีหมู่เพราะหยัง คือแบบบ่กล้านอนโรงแรมคนเดียวแหม ย้าน ย้านผีแหม ย้านผีค่ะ ก็เลยช่วงนี้แฟนอยู่ก็เลย อั่น มาเบิ่งนำกันเป็นหมู่กัน แต่ก็ยังแฟวยังฟ้าวค่ะ บ่ได้อิหยังจักอย่างค่ะเมื่อวานนี้ ไปเบิ่งก็ ถ้าไปเห็นแล้วก็บ่ค่อยบ่ค่อยถูกใจปานใด อันใดที่ถูกใจก็คนเขาก็ซื้อจองไปเบิดแล้วจั่งซี้ค่ะ บางอันที่ถูกใจกับบรรยากาศรอบบรรยากาศรอบรอบรอบข้างก็บ่ดี เมื่อวานนี่เข้าไปเบิ่งในหมู่บ้านในหมู่บ้านนั้นบริเวณเขาก็เฮ็ดเป็นเป็นเป็นโครงการหมู่บ้านขายอยู่เนาะแต่ว่าอั่นติดตรงอั่นสิ่งแวดล้อมบ่ค่อยดีแหมค่ะเหม็นขี้งัวค่ะ เขาเขาพากันมาเลี้ยงงัวเลี้ยงเลี้ยงงัวเต็มเลยเลยบ่บ่ดี สามีไปเห็นของเล่นนะคะเขาไปซื้อฝากลูกสาวพออวดลูกสาวที่นี่ลูกสาวก็ถามป๊าป๊ามื้อใดสิมาจักเทื่อคุณแม่มื้อใดสิมาจักเทื่อหนูคิดฮอดมื้อใดสิได้เล่นของเล่นจักเทื่อเพิ่นถามลูกสาวเลยตอบว่าป๊าป๊ากับอั่นคุณแม่มาทำธุระกันอยู่มาเฮ็ดงานมาทำธุระก็เลยว่าแต่ก็ต้องค่อยค่อยเบิ่งไปเนาะค่ะเนาะพวกบ้านเรารีบตัดสินใจฟ้าวซื้อบ่ได้ดอกต้องค่อยค่อยเบิ่งแต่ว่าถ้าไปเบิ่งแล้วหม้องใดถูกถูกชะตามันก็สิหม้องใดสิเป็นของเราอะเนาะมันก็สิอันนี้เองแหละเหมือนกับซื้อบ้านบ้านที่หลังหลังแรกที่อยู่กรุงเทพเนาะเนาะค่ะพวกหมู่เพิ่นก็พากันไปเลือกไปกับหมู่เจ้าของนี่บ่ได้ได้ตั้งใจที่จะซื้อดอกเพราะว่าหมู่สองคนน่ะเขาพากันอยากได้บ้านเขาว่าเขาจะซื้อไอ้คนสรุปว่าไอ้คนที่ไปน่ะบ่ได้ค่ะบ่ได้ซื้อดอกบ้านไอ้คนที่ว่าไปเป็นหมู่เขาซื่อๆนี่ค่ะได้บ้านซื้อได้ได้เป็นคนซื้อก็เลยว่าอันใดหม้องใดที่มันสิเป็นถูกชะตาสิเป็นของเรามันก็ได้เป็นน่ะเนาะค่ะเนาะ
Some look like stone.
From from this one, yeah.
Yeah.
Yeah, this I think it uh, look like it's a paper, but the uncooked paper is not broke yet. Need them cut with this one.
I didn't like it.
What you is?
Ah.
Oh, maybe from this nut. ขอบพระคุณทุกผู้ทุกคนนะคะที่เขามาติดตาม เขามาเป็นกำลังใจให้ไว้พบพ้อกันในคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย